นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเท อัตเวสัญจะทวาตสัญจะสหัสเก ปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะทะเรนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเว อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสเกทาสสตสหัสสานินามามิสิรสา อหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพ อุปัทเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโพเทนโวตระสเต อัตถจัตตาริสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมม นจะสังขันจะ
ทะเลนะนามา
มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัทเวอเนกาอันตราย ปิวินาสันตุอาเส สโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมธรรมาสสวากาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีรติติโนนะโมโอ
มาตาตยา
ตยาตยาสสาธุกังนะโม โอมกาติตาสตาสวะทุตยาสปินะโมการาปปาเว นวิคาจันโตปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโม
กา
ราสเตเชนวิธิมหิโห มิ เตชะวา เสวนาจะภารานังปันทิตานันจะเสวนาปุช
ชา
จะปุชนิยานังเอตัมมังคารโมตมัง
ปฏิโลปเท
สวาโสจะโบเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารโมตมัง
พาหุสัจ
จันจะสีปัญจวินโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารโมตมัง
มา
ตาปิโตปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาย
เอ
ตัมมังคารโมตมัง
ทานันจะธรรม
มจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอต มังคารโมตมัง
อารติมิลติปาปา
มาสปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตั มังคลโมตมัง
กาลมุ
จนิวาโตจะสันตุติจกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนังเอ มังคลโมตมังขันติทโสวสาสตาสมนานันจะทัสนัง
กาเลนะธัม
มาสากาสาเอตัมมังคลโมตมังตโปจะพัมมจริยันจะอริยสัจจานาตาสนังนิพพานาสาสิกิริยาจะเอตัมมังคลโมตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิราชัง
เขมัง
เอตัมมังคลโมตมังเอตาติสานิกาตวานาสาภาตมาปราชิตาสาภาตโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลโมตมันติ ยังกินจิวิตังอิตวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนัง
ปณิตังนันว
สมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิรากังอมตังปณิตังยถาสกาสกยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินา
เตนะสมุ
นาเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเย ปุคลาอัตสตังปัสสาทาจาตาริเอตานิโยคานิหนติเตทากินยาสุกตาสสาวกายเอเตสุตินานิมหาปราณิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจนะสุวั
ติโหตุเยสุปโยตามนัสสาธาเมนันิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตา มตังวิกายหรา มุทานิปุติงภวชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตายติเก
ภวาสมิง
เตกีนปิชาวิโรนิสันธานีปันติติรายทายามปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุเมตัญจะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาวะเย
อปริมา
นังโอทังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังติตันจรังนิสินโนวาสยาโน
วา
ยาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอติเทยพระมเมตังวิหารังอิตมาอุติ
ทิน
จานุปกรรมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเม
สุวินัยเคทังนาหิจา
ตุกาปัสสยังปุณเรติ ติอัปปมาโนปุตโตอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวสิกาสตปติอุณนานาภิสรภูโมสิกาก
ตาเมรัก
ขากตาเมปริตาปฏิกมันตุปุตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นังยันทุนนิมิตังอวมังกรัญจโยจามนาโปสกุณาสสัท
ทัว
ปาปะกะโหโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังกรัญจโยจามนาโป สกุณาสสะโทปาปะกะโหโตสุปินังอากันตัง
ธัมมานุ
ภาเวนะเวนาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังกรัญจโย
จา
มนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโตสุปินังอากันตัง
สังฆานุภาเวนะวิ
นาสเมนโตสุโขพุทธานังโอปาโตสุกาสะธัมมเทศนาสุกาสังฆสะสามาคีสามาคานังตาโปสุโขติวาตาปติ
อธิโจ
ระติงอาปติจันทิมาสันนันโทกันติโยตาปติชายิตาปติพระมาโนอากาสโทมโหรติงโพโทตาปติเตสสะหิริโอตาปะ
สัมปันนาสุข
ธัมมาสมาหิตาสโตสะปุริสโรเกเทวะธัมมาติวุจาเรสันติปะกาปัตตนาสันติปตาวัญจนามาตาปิตาจนิกันตาชาตาเวตาปฏิกามาสุวรรณภูมิกันตาวานาโสนุตรามหิติกาปิสาเจนิคามิตาวาจาพระมาจารังอาเตสยงเอเตสเปยกาปรายันโตอากาสตาจะภมมาตา
เทวนาคาม
มหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลาคันตุสาสนังอากาสตาจะภมมาตาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลาคันตุปานิโนอากาสตาจะภมมาตา
เทว
นาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลาคันตุโนสัทธากาสตาจะภมมาตา
เทวนาคามหิติกาปุญญังโน
อนุโมทันตุโสติงกาจันตุเทวตาคตา นะโมเมพุทธเตสสารตนตยธรรมิกาเตสัพพสิทธิปสิเทวา
นาลาย
ยปรเมสวราสิทธิปมมาจอินทาจะจตุโรกากัมพิรกกาสมุทาปัวตุงกังคาจะสพัมมาชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตติอุตตินาทินาติชยชยคคนละตน
ละนิสัยนิไร
ไสเสนสุเมโนราชชพลนรชีชยชยกัมพิรโส ปินาเคนธนาคีปิสาจพุทธการีจยจยทุ
นิมิต
ตโรคีจยจยสิงคีสุธาทานามุขจาจยจยลุนามุขยาตา
จยจจัม
ปาทินากกุรกันโทจยจยกัจจโกนนตุรงสุกรภุชงสิหาปิยกติปาจยจยรุณมุขยาตาจินตจินตเสนาลีปุณณสุทินรติจยจยสุขาสุขาชีวิจยจยธรณีตเรสตาสุชัยยะจยจยธรณีสันตินสตาจยจยมังคลาลัญญา
ภวะเก
จยจยวรุณยเขจยจยระกเสสุรภูจเตจาจยจยพมเมนตกนาจยจยราช ทิราชาชัยชยชยปัทวิงสาปังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุรังอโรหลินเทวาชยชยพมมาสุราโกชยชยนาโควิโรหโกวิรูปโกจันทิมาระวิอิน
โทจเว
นาเตยโยจักุเวโรวรุณโนปิจาอกิวโยจาปสุราโหกุมารโรทัตระตะโกอัทรสมาเทวาสิติตาปัสสะตโยยิสินโนสาวกาสาภา
ชัย
ยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจาสังโฆจาทัสสะปาโรจา
ชยกังเอเตนะชยเต
เจนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยมังสระชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุงโกสยมโพธิมันเทปโมติตาใจยตตาพระมคณามเหสิโนชโย
ปิพุทธส
สิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุงโกสยมโพธิมันเทปโมติตาชายตตาอินทกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโย อุงโกสยัมโพธิมันเทปโมติตาชัยยตตา
เทวก
นามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุงโกสยัมโพธิมันเทปโมติตาชัยยตตาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยตทานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโต
ปราชโย
อุงโกสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสี
เสปัทวิปุ
กเรอภิเสเกสาภพุตานังอากาปโตปโมทติสุนากาตังสุมังคลัง
สุปปา
ตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเต
ปทากินาปทา
กินานิกาตวานรพันตาเท ปาทาคิเนตุกาปตาจนิตุกาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิ
โสกาโหตุ
สาเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทตันตุสัทธายสีรัง
ราคันตุสัพ
ปทาภาวนาภิรตาโหตุกาสันตุเทวตากตาสาเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธา
มิสัมภาโส
ภวตุสัพพมังคลังลา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพ
พธัมมานุภาเวนัสทธาโส
ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังค
ลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพ
ปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ